แล้วครูเป็นอีกแล้ว อ่ะอันนี้เนาะ อ่า ซ้ำแล้วกันพูดซ้ำแล้วกันนะครับเดี๋ยวคนที่เข้ามาดูไม่เข้าใจนะครับเฉลยนะครับนี่เป็นเฉลยตัวอย่างที่เพื่อนได้ทำไปเมื่อกี้เนาะนะครับอันนี้อ่า อันดับแรกเราก็ รวมเวกเตอร์นะครับเราก็เอาเวกเตอร์เนี่ยมาต่อกันเลยเอาหางต่อหัวนะครับก็ A เวกเตอร์ A ต่อกับเวกเตอร์ B แล้วก็ต่อกับเวกเตอร์ C จริงๆเวกเตอร์ C เนี่ยครับมันมันต้องเขียนทับกันเนาะนะครับแต่ว่าถ้าเขียนทับกันเนี่ยมันจะมองไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นครูเลยเอามาเขียนไว้อีกบรรทัดหนึ่ง นะครับแล้วก็เราก็หาเวกเตอร์ลัพธ์โดยการลากจากจุดเริ่มต้น นะครับจุดเริ่มต้น เริ่มต้นอยู่ตรงนี้ถูกไหมไปจุดสุดท้ายจุดสุดท้ายอยู่ตรงนี้นะครับก็ลากมานะครับก็จะได้เวกเตอร์ลัพธ์ออกมานะครับเป็นแบบนี้ แล้วเราก็คำนวณออกมานะครับ คำนวณก็เอาห้าบวกแปด ห้าบวกแปดได้ไงเพราะว่ามันมีทิศเดียวกันนะครับแล้วก็เอามาลบกับสองเพราะว่ามันมีทิศทิศตรงกันข้ามเนาะมีทิศไปทางซ้ายเนี่ยเราจะให้ค่าเป็นลบเสมอ นะครับมีทิศไปทางขวาเราจะให้ค่าเป็นค่าเป็นบวก เนาะทีนี้มาดูข้อสองนะครับข้อสองเขาบอกว่าเวกเตอร์ A เอาหายนะครับนะ ข้อสองเนี่ยเขาบอกว่า เอ่อมีเวกเตอร์ เป็นสีแดงแล้วกันเวกเตอร์ A นะครับขนาด ห้า เมตรนะครับแล้วก็เวกเตอร์ B เอ่อเขาบอกเวกเตอร์ A บวกกับเวกเตอร์ C นะครับเวกเตอร์ C เนี่ยขนาดเป็นไงครับขนาด สอง เมตรนะครับแล้วก็บวกกับเวกเตอร์ลบถูกไหมอันนี้เวกไอ้ลบกับ B เนี่ยมันก็คือบวกอยู่กับเวกเตอร์ลบ B แบบนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูก่อนว่าเวกเตอร์ลบ B เนี่ยมีทิศเป็นไงครับทิศตรงข้ามกับเวกเตอร์ B ถูกไหมก็คือจะมีทิศ มีทิศ ไปทางซ้ายมือนะครับครูเขียนใหม่เนาะนะครับอันนี้เขียนไม่พอ นี่เป็นเวกเตอร์ A นะครับแล้วก็เวกเตอร์ C นะครับนี่เป็นเวกเตอร์ C แล้วก็ บวกอยู่กับลบเวกเตอร์ B นะครับก็คือมีทิศไปทางนี้นะครับแปดหน่วย เนาะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า นะครับเวกเตอร์ A ก็คือห้าถูกไหมห้าลบอยู่กับอะไรครับลบอยู่กับสองอ่าลบอยู่กับนี้เพราะว่ามันเป็นไงครับมันมีทิศทางตรงข้ามเนาะแล้วก็ลบอยู่กับเวกเตอร์ลบ b ด้วยก็คือแปดนะครับเพราะฉะนั้นเวกเตอร์ลัพธ์ของข้อนี้ก็จะได้ห้าลบสองลบแปด ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับลบห้าเมตรนะครับนะลบตัวนี้แสดงถึง แสดงว่า แสดงว่ามันมี มีทิศไปทาง ไปทาง ซ้ายมือ นะครับซ้ายมือเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเวลาตอบเวลาตอบเราจะตอบแบบนี้นะครับก็คือ เวกเตอร์ลัพธ์นะครับมีขนาดเท่ากับห้านะครับมีทิศ มีทิศ ไปทางซ้าย ซ้ายมือ เวลาเราลากเวกเตอร์ลัพธ์นะครับเราก็จะลากจากจุดเริ่มต้นมาจุด จุดสุดท้ายนะครับเราก็ลากไปปึ๊บ ก็จะได้เวกเตอร์ลัพธ์ออกมา ครูใช้คนละสีดีกว่า ครูใช้สีเหลืองอ่ะ อ่ะอันนี้ข้อแรกครูยังตอบไม่เสร็จด้วยนะครับอ่ะครูตอบไม่เสร็จก่อนนะครับข้อแรกเนี่ยต้องตอบว่าสิบเอ็ดเมตรนะครับมีทิศ มีทิศไปทาง ไปทางขวามือ ครับ เนี่ยทีนี้เราลองมาดูข้อที่สามนะครับข้อที่สามเนี่ยเราจะเห็นว่าเวกเตอร์ B นะครับเวกเตอร์ B นะครับไม่มีติดลบข้างหน้าถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีติดลบอ๋อครูลืมเขียนหน่วยนะครับเออขอบคุณขอบคุณปนัดดานะครับเขียนหน่วยให้ครูด้วยอ่ะทีนี้มาดูข้อสามต่อนะครับข้อสามเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าเวกเตอร์ B นะครับไม่มีติดลบข้างหน้าเนาะเพราะฉะนั้นเราก็วาดรูปเวกเตอร์ เวกเตอร์ B ไปปกตินะครับเวกเตอร์ B แล้วก็ลบอยู่กับเวกเตอร์ C นะครับลบเนี่ยก็คือลบอยู่กับ ไอ้ก็คือบวกอยู่กับลบเวกเตอร์ C ถูกไหมนะเพราะฉะนั้นเวกเตอร์ C ก็คือ ตรงข้ามกับ ไอ้เวกเตอร์ลบ C นะครับก็คือตรงข้ามกับเวกเตอร์ C ก็คือมีทิศไปทางนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราเอามาต่อเราก็ต่อไปทิศเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นเวกเตอร์ลบ C นะครับแล้วก็เวกเตอร์ลบ B นะครับอันนี้ก็คือบวกอยู่กับเวกเตอร์ลบ ลบ B นะครับ อันนี้ก็เป็น มีขนาดเท่ากับเวกเตอร์ B เนาะแต่ว่ามีทิศทางตรงข้ามก็คือ เวกเตอร์ ลบ B นะครับนี่ก็เป็นลบ B เพราะฉะนั้นเวลาเราเอามาบวกกันก็จะได้เวกเตอร์ลัพธ์ก็คือ R เท่ากับ อะไรเอ่ย กับอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยแป๊บหนึ่งนะอ่าเท่ากับแปดถูกไหมครับแปดบวกกับบวกกับสองถามว่าทำไมถึงบวกเพราะว่าเวกเตอร์ลบ c เนี่ยมีทิศทางไปทางขวามือถูกไหมนะครับแต่เวกเตอร์ลบ b เนี่ยมีทิศทางไปทางซ้ายมือเราก็ให้เป็น ให้เป็นลบนะครับก็ลบอีกแปดนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ได้ได้สองนะครับหน่วยเป็น หน่วยเป็นเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบก็คือ เวกเตอร์ลัพธ์เท่ากับสองเมตรนะครับมีทิศ มีทิศ ไป ทางขวามือ นะครับอ่าก็คือ ก็คือจุดเริ่มต้นอยู่ อยู่ตรงนี้นะครับจุดสุดท้ายอยู่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็ลากจากจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้าย นะครับอ่ะตรงนี้นักเรียนพอเข้าใจไหมเอ่ย เข้าใจไหมสุภกรเข้าใจไหมเอ่ย อ่าสุปกรณ์ไม่อยู่แล้ว ปนัดดาปนัดดาเข้าใจไหม
เข้าใจอยู่ค่ะ
อ่าเข้าใจเนาะนะครับถ้าครูให้นักเรียนวาดรูปเวกเตอร์ด้วยนะครับนักเรียนสามารถทำได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เนาะนะครับแล้วก็วาดรูปเสร็จเราก็หาขนาดด้วยนะครับเราหาขนาดจากอะไรเราก็ดูที่รูปที่เราวาดเนี่ยครับว่าอะไรที่มีทิศทางไปทางเดียวกันเราก็จับขนาดมันมามันมาบวกกันนะครับถ้าเกิดทิศทางมันไปทางซ้ายเราก็จับมันมาลบกันเนาะ ครับ อ่ะ ทีนี้ นะครับเราลองมาดูการรวมเวกเตอร์อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือการรวมเวกเตอร์ที่ทำมุมกันนะครับยกตัวอย่างนี้ครูมีเวกเตอร์ A นะครับอ่าเวกเตอร์ A ไปทางขวาเนาะแล้วครูก็มี เวกเตอร์อีกตัวหนึ่งก็คือเวกเตอร์ B นะครับที่มีอ่ามีการทำมุมกับแนวระนาบนะครับก็คือแนวแกน x เนี่ยเป็นมุมเซตาตัวนี้เรียกว่าเซตาเนาะ เซตา ทำมุมเซตากับแนวระนาบ นะครับทีนี้ถ้าครูจะ วาดรูปหาเวกเตอร์ลัพธ์ครูก็ลากจากจุดเริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้นตรงนี้ไปหาจุดสุดท้ายคือตรงนี้ ครูก็ลากเส้นนะครับเพื่อหา เนาะ นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าครูมีเวกเตอร์ C มาอีกตัวหนึ่งเนาะเพราะว่าเวกเตอร์ที่เราเจอเนี่ยเราไม่ได้เจอแค่สองตัวเนาะเราจะเจอสามตัวนะครับครูมีเวกเตอร์ C มาอีกตัวหนึ่งถ้าครูบอกว่าเวกเตอร์ลัพธ์เนี่ยก็คือ A บวก B แล้วก็บวก C นะครับครูก็จะวาดรูปมันออกมาได้แบบนี้นะครับแสดงว่าเวกเตอร์ลัพธ์ของครูลากจากจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้ายก็คือจะได้เป็นเป็นรูปนี้ออกมานะครับเป็นรูปนี้ออกมานะครับปึ๊บอ่าเวกเตอร์ลัพธ์ครูก็จะได้รูปนี้ออกมาเนาะ ครับ แค่นี้เอง อ่ะทีนี้เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับ ลองทำข้อนี้นะครับอ่ะแต่ว่าเนื่องจากคาบนี้เป็นคาบเดียวเนาะนะครับเดี๋ยวครูให้ทำแล้วก็ ส่งพร้อมกับงานในคาบหน้าเนาะนะครับส่งพร้อมกับงานในคาบหน้า เนาะ นะครับอันนี้ไม่ยากนะครับแค่ให้วาดรูปเฉยๆเนาะไม่ได้ให้หาขนาด นะครับเวกเตอร์ A เวกเตอร์ B เวกเตอร์ C พวกนี้ เนาะ นะ อันนี้เดี๋ยวครูเดี๋ยวครูแคปแล้วก็ส่งไปในกลุ่มเนาะเดี๋ยวเรามาเรียนต่อกันก่อน นะครับ ทีนี้ ทีนี้การรวมเวกเตอร์ที่ทำมุมต่อกันเนาะทำมุมต่อกันเนี่ยเราจะ ไม่สามารถนะครับเอาขนาดของมันมาบวกกันได้โดยตรงเนาะ อ่าสมมติอันนี้เวกเตอร์ P ครูมี ขนาดเท่ากับสามเวกเตอร์ Q ครูมีขนาดเท่ากับสี่ เนาะนะครับเวกเตอร์ P บวก Q นะครับนักเรียนจะเห็นว่า P บวก Q มันคือ เอามาต่อกันถูกไหมเวกเตอร์ P อ่ะ อันนี้เวกเตอร์ P อันนี้เวกเตอร์ Q นะครับเอามารวมกันแล้วได้เวกเตอร์ลัพธ์ออกมาเป็นตัวนี้นะครับเราไม่สามารถเอา P เนี่ย P ที่มีสามแล้วก็ Q ที่มีสี่มาบวกกันโดยตรงได้นะครับมันจะไม่เหมือนกับเวกเตอร์ที่อยู่ในแนวเดียวกันนะครับถ้าเกิด มันอยู่ในแนวเดียวกันเราสามารถนำขนาดนะครับขนาดของเวกเตอร์เนี่ยมาบวกกันโดยตรงได้เลยเนาะนะครับ ทีนี้พอเอาขนาดมาบวกกันโดยตรงไม่ได้นะครับ เขาก็เลย มีวิธีครับอ่าวิธีการก็คือมีอยู่สองวิธีเนาะสำหรับเวกเตอร์ที่ทำมุมกันวิธีแรกเราเรียกว่าวิธีหัวต่อหางนะครับหรือการสร้างสามเหลี่ยมปิด เนาะวิธีที่สองคือ นะครับวิธีหางต่อหางนะครับหรือวิธีที่เรียกว่าสี่เหลี่ยมด้านขนาน นะครับอ่ะเป็นยังไงลองมาดู นะครับวิธีแรกเราก็เอาหัวของเวกเตอร์ตัวแรกครับอ่าเวกเตอร์ P เนาะไว้เวกเตอร์ P เป็นตัวที่หนึ่ง นะเวกเตอร์ตัวแรกต่อกับหางของเวกเตอร์ตัวที่สองนะครับอันนี้คือหัวต่อหางนักเรียนจะเห็นว่ามันทำมุมเป็นมุมอัลฟาครับอ่าตัวนี้เราเรียกมันว่าตัวอัลฟาเนาะนะครับตัว A มีหาง นะครับทำมุมอัลฟาเพราะฉะนั้นเวกเตอร์ลัพธ์ของครูจะลากได้จากจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้ายนะครับก็จะได้ออกมาเป็นเป็นรูปนี้ครับอ่าพอเราได้รูปนี้นะครับเราจะหาขนาดโดยแทนสูตรครับสูตรของมันก็คือ สูตรนี้ครับ อ่าสูตรนี้ เวกเตอร์ลัพธ์นะครับก็คือ r กำลังสองนะ r กำลังสองเนี่ยเท่ากับ p กำลังสองนะครับแล้วก็บวกกับ q กำลังสองนะครับแล้วก็ลบ สอง พี คิว cos อัลฟา นะครับอ่าทีนี้ มาดูวิธีที่สองหางต่อหางหางต่อหางก็คือเอาหางของเวกเตอร์ตัวที่หนึ่งกับเวกเตอร์ตัวที่สองเนี่ยมาชนกันนะครับปรากฏว่ามันจะทำมุมเป็นมุมอัลฟากัน นะครับอ่าเป็นมุมอัลไม่ใช่มุมอัลฟามุมเซตาตัวนี้เราเรียกว่าเซตาเนาะ นะครับเซตา นะทีนี้พอเป็นมุมเซตาเสร็จปุ๊บเราจะลากเส้นตรงนะครับลากเส้นตรงให้ขนานกับแกนไม่ใช่ให้ขนานกับแกนสิให้ขนานกับขนาดของเวกเตอร์ P และขนานกับขนาดของเวกเตอร์ Q นะครับก็จะลากแล้วก็มาตัดกันเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานแบบนี้ เนาะนะครับแล้วเราก็จะลากเวกเตอร์ลัพธ์ครับจากจุดเริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้นเนาะนะครับจุดที่หางมันชนกันไปจรดกับเส้นตัดตรงนี้นะครับเราก็จะได้เวกเตอร์ออกมาแบบนี้ครับอ่าเป็นเวกเตอร์ลัพธ์ นะครับนักเรียนจะเห็นว่าเวกเตอร์ลัพธ์ไม่ว่าจะเป็นขนาดอ่า ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนเนาะก็ได้เวกเตอร์เท่ากันนะครับถ้าเกิดเวกเตอร์ที่มาประกอบกันเนี่ยมีขนาดเท่ากัน เนาะนะครับ อ่าทีนี้วิธีหางต่อหางเนี่ยเราก็จะแทนสูตรหาขนาดโดย r นะครับกำลังสองเท่ากับ p กำลังสองบวก q กำลังสองแล้วก็บวกกับ สอง พี คิว cos เซตา นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าวิธีที่หนึ่งกับวิธีที่สองเนี่ยต่างกันแค่ ต่างกันแค่เครื่องหมายนะครับต่างกันแค่เครื่องหมาย เนาะนะครับ ถ้าเป็นวิธีที่ สองเนี่ยก็จะเป็นบวกนะครับวิธีที่หนึ่งก็จะเป็นเป็นลบ นะครับทีนี้ ครูอยากให้นักเรียนสังเกตตรงนี้นิดนึงครับถ้านักเรียนสังเกตดีๆนักเรียนจะเห็นว่าตรงส่วนหน้าเนี่ยครับของสมการ อ่าตรงส่วนหน้าเนี่ยมันคล้ายๆกับอะไรครับ คล้ายๆกับทฤษฎี
โกลัส
อ่าคล้ายๆกับทฤษฎีพีทาโกรัสนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนจะต้องจำเพิ่มนะครับก็คือแค่ส่วนข้างหลังเนาะส่วนข้างหน้าเนี่ยมันก็คือเหมือนกับทฤษฎีพีทาโกรัสเลยครับอ่าแล้วก็แค่เพิ่มส่วนข้างหลังเข้ามาเนาะแค่นั้นเอง อ่าตรงนี้มีใครสงสัยไหมครับมีใครงงไหมเอ่ย ไม่มีเนาะอาจจะยังงงอยู่เดี๋ยวเราลองมา ทำอ่าตัวอย่างข้อนี้นะครับตัวอย่างข้อนี้อ่าเดี๋ยวครูข้อนี้เนี่ยเขาให้ เขาให้หาเวกเตอร์ลัพธ์นะครับของแรง นะครับอ่าโดยวิธีสามเหลี่ยมปิดสามเหลี่ยมปิดก็คือ สามเหลี่ยมปิดก็คือหัว ต่อหาง ส่วนวิธี ทฤษฎี สี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยก็คือหางต่อหางเนาะ หางต่อหาง นะครับ อันนี้ถ้าสมมติว่าครูวาดรูปออกมาอ่ะ วาดรูปออกมานะครับเป็น ครูวาดให้ดูสักรูปหนึ่งแล้วกันเอาวิธี สามเหลี่ยมปิดก่อนนะครับวิธีสามเหลี่ยมปิด สามเหลี่ยมปิดครูเขียนว่าหัวต่อหางนะ หัวต่อหาง นะครับถ้าครูวาดรูปออกมานะครับก็จะได้เวกเตอร์ P นะครับบวกกับเวกเตอร์เวกเตอร์ Q นะครับ เวกเตอร์ นะครับ ก็จะได้รูปออกมาเป็นรูปแบบนี้ครับ เวกเตอร์ P นะครับเวกเตอร์ P บวกกับเวกเตอร์เวกเตอร์ Q นะครับที่ทำมุมกันตรงนี้ ตรงนี้ทำมุมหกสิบองศา อ่าตรงนี้ทำมุมหกสิบองศา นะครับแสดงว่ามุมตรงนี้ครับมุมตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่มีใครรู้ไหม อ่าไม่มีไม่มีสัญญาณตอบรับนะครับ
เก้าสิบหรือเปล่า
อ่าจริงๆมัน
ไม่
มันไม่ใช่เก้าสิบมันคือเท่าไหร่ เมื่อกี้สิริมนต์เขียนมาแล้วร้อยแปดสิบอะไร
ร้อยแปดสิบลบหกสิบ
อ่ามันคือมุมร้อยแปดสิบลบหกสิบนะครับตรงนี้ร้อยแปดสิบลบหกสิบนะครับก็คือร้อยมุมตรงนี้ก็จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับถามว่าทำไมถึงเอาร้อยแปดสิบมาลบหกสิบเพราะว่าเส้นตรงหนึ่งเส้นเนี่ยจะมีมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศาถูกไหมครับแต่นี้มันแบ่งไปแล้วหกสิบถูกไหมมันแบ่งตรงนี้ไปหกสิบเพราะฉะนั้นมุมที่เหลือเนี่ยก็เอาร้อยแปดสิบมาลบหกสิบก็จะได้มุมที่เหลือออกมาเนาะนะครับเพราะฉะนั้น
ร้อยยี่
ตรงนี้นะครับถ้าครูจะหาเวกเตอร์ลัพธ์ครูก็ลากจากจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้ายตรงนี้นะครับก็จะได้เวกเตอร์ลัพธ์ออกมาเป็นเส้นนี้นะครับอ่ะ อันนี้ครูสร้างสามเหลี่ยมให้แล้วนะครับแล้วก็เราก็ลองหาขนาดนะครับหาขนาดโดยใช้วิธีอะไรครับ แทนสูตรลงไป r เท่ากับ p p กำลังสอง ถูกไหม r กำลังสองเท่ากับ p กำลังสองบวก q กำลังสองนะครับบวกกับสอง p q cos ไออันนี้ไม่ใช่บวกสิอันนี้เป็นลบเนาะลบกับสอง p q cos เซตา cos เซตา อันนี้มันคือ cos หนึ่งร้อยยี่สิบเนาะนะครับ cos หนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้ครูอนุญาตให้ใช้เครื่องคิดเลขได้เนาะใช้เครื่องคิดเลขได้จริงๆถามว่าจำเป็นต้องใช้ไหมไม่จำเป็นก็ได้นะครับ คือเราใช้เป็น มือเอาก็ได้เนาะนะครับเดี๋ยวครูจะสอนวิธีใช้มืออีกทีหนึ่ง นะครับ ตอนนี้เหลือห้านาทีเนาะน่าจะไม่ทันนะครับสำหรับวิธีใช้มือเดี๋ยว ครั้งหน้าครั้งหน้าเดี๋ยวมาสอนวิธีใช้มือแล้วก็จะขึ้นในเรื่องของความเร็วแล้วนะครับวันนี้ที่เรียนไปมีงงบ้างไหม ไม่มีสัญญาณตอบรับแสดงว่าน่าจะงง มีงงไหมมีงงตรงไหนไหม
ก็เข้าใจกว่าเมื่อวานเยอะอะ เข้าใจกว่าวันนั้นเยอะ
อ่าเข้าใจกว่าครั้ง เข้าใจกว่าครั้งที่แล้วเนาะนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยครูครูต้องขอโทษจริงเพราะว่าครูเตรียม point มาเนี่ยคือ สไตล์ครูนะถ้าเกิดครูเตรียม point เนี่ยครูจะเป็นแบบสไตล์ เขียนอ่า present ใน point สลับกับกระดานเนาะครูจะติดสไตล์นี้นะครับเพราะฉะนั้น เวลาครูทำ point เนี่ยครูก็จะใส่เนื้อหาไม่ค่อยครบนะครับจะเหลือไว้ให้ตัวเองเขียน นะครับทีนี้พอเหลือไว้ให้ตัวเองเขียนเนี่ยมันเหลือไปเยอะเกินไปมันเขียนในจอมันเขียนไม่หมดมันไม่ไม่มันไม่เหมือนในกระดานเนาะ นะครับครูก็เลยอาจจะทำให้นักเรียนงงไปบ้างก็อันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวครูจะพยายามปรับตัวเนาะเพราะว่ามันมันสอนออนไลน์ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวครูจะพยายามเขาเรียกอะไรใส่เนื้อหาแล้วก็หาวิธีให้นักเรียนเข้าใจให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ เนาะ นะครับโอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วส่วน อันนี้เดี๋ยวครูแคปนะครับแล้วก็ส่งให้ในกลุ่มนะครับไปทำต่อให้เสร็จนะนะครับอันนี้ครูใส่สูตรให้แล้วนะครับนักเรียนไปแทนค่านะครับขนาดมีมาให้แล้วนะครับขนาดนี้มีก็คือห้านะครับเราก็แทนลงไปนะครับ P ก็คือห้า Q ก็คือสามนะครับส่วน cos หนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้ ครูอนุญาตให้ใช้เครื่องคิดเลขได้นะครับ ว่า cos หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เนาะนะครับ ส่วนวิธีหางต่อหางเราก็ทำแบบปกติเลยเหมือนเดิมครับ อันนี้ยังไม่ให้ส่งครั้งนี้เดี๋ยวค่อยส่งครั้งหน้าเนาะพร้อมกับงานที่ เอ่อเราทำสองคาบเนาะงานมันจะได้เราจะได้ไม่ต้องส่งเยอะ นะครับโอเคเนาะ
โอเคค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ อ้าวเมธปิยาเข้ามา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เมธาปิยาเข้ามาฝนหยุดแล้วเลยเมธาปิยา
ใช่ค่ะครู
<laughs> ครูปล่อยแล้ว มีงานด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้ให้ส่งเลยนะครับ ให้ส่งครั้งหน้า
เข้าเพิ่งเข้ามาตอนครูอธิบายกลางๆค่ะครู
อ่าเดี๋ยวครูเอาคลิปลงใน YouTube แล้วเดี๋ยวครูส่งลิงก์ไปให้นะครับ ครูจะพยายามส่งลิงก์ให้เราทุกครั้งเนาะนะครับ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวไปดูย้อนหลังเอานะครับ
โอเคค่ะครูขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ้าว
สวัสดีค่ะ